ครับผมวันนี้นายช่างก็จะพามา ซ่อมนะครับ มาทำมาซ่อมพัดลมนะครับ นี่เห็นไหมครับมันฝืดนะครับ พัดลม ติดผนังครับตัวนี้ หมุนฝืดมากเลยนะครับ ปกติหยอดน้ำมันมันก็จะหมุนได้ แต่ว่าเราต้องถอดมาล้างก่อนนะ ล้างเขม่ามันออกนะครับ หรือเราก็ต้องถอด อันนี้ผมถอด หน้ากากออกไปก่อนนะครับ ตัวครอบมันนะครับ เพราะว่ามันถอดง่ายอยู่เนาะ แต่ว่าผมจะมา ถอด ตัวนี้ออกนะครับ ตัวสาย เสร็จแล้วก็ ถอด คาปา เสร็จแล้วก็ ตัวนี้ลูกแม่เหล็กถ่วงนะครับ ถ่วงน้ำหนัก ถ้าไม่ถ่วงไว้มันจะจะหุบลงนะครับ งำเป็นภาษา เล่า หุบลงนะครับ น้ำจะหุบลงนะครับ แล้วก็เขาใช้ตัวนี้ถ่วงไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอด อ่าตัวนี้ต้องถอดไหม ตัวนี้ก็ต้องถอดนะครับ ถอดยากไม่ต้องถอดถอดตัวนี้ออก ขันน็อตออกสี่ตัวนะครับ ถ้าเราหยอดน้ำมันเข้าไปมันก็จะหมุนคล่องอยู่ แต่ทีนี้มันจะใช้ไม่ได้นานนะครับ เรื่องของเรื่อง มันเป็นเขม่าเราก็ต้องถอดออกนะครับ ถอดออกมาล้างนะครับ ขัด ถ้ามันขัดได้แล้วก็ขัด แกนแล้วก็ ล้างน้ำมันนะครับ นะครับ ค่อยๆถอดนะครับเนี่ย ค่อยดึงออกมานะครับ หลุดละฝั่งนี้ เดี๋ยวตัวนี้ยังไม่หลุด ติดอะไรอีก ยังไม่หลุด นี่นะครับเห็นนะดึงออกมานะครับ เนี่ยบูทมันนะครับ บูทมัน บูทน้ำมันนะครับ ไม่ใช่ลูกปืนนะครับ ส่วนเพลาตัวนี้นะครับ ก่อนที่จะถอดนะครับ ให้เราเอา อ่า นี่นะครับ กระดาษทรายนะครับ ละเอียดละเอียดนะครับ ลูบลูบก่อนนะครับ อันนี้ผมลูบไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ลูบ ลูบสนิมมันออกนะครับ มันจะได้ออกง่ายนะครับ ส่วนคอยนี้ต้องระวังนะครับ เวลาเราเอาออกมานะ เพราะว่าหัวสายมันจะหลุดนะครับ มันจะขาดนะครับ ตรงนี้นะครับ มันกรอบนะครับ นี่เดี๋ยวเอาลูกปืนออก เอาบูทออกมา เนี่ย แสดงว่าบูทติดนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้คือบูทติดเลยมา ตุ๊ดบูทติดออกมาเลยนะครับ หลุดออกมาเลยนะครับ เนี่ยเห็นนะครับ ติด ติดในนี้เลยนะครับ เราก็จะหาน้ำยาฉีดสนิมมาฉีดก็ได้นะครับ ถ้ามันติดผมก็จะหาน้ำมันมาหยอดนะครับ หยอด ล้างนะครับ ครับ ล้างเห็นไหมครับ ล้างเสร็จแล้วมันก็จะ จะคล่องนะครับ จะลื่นเลยเห็นไหมครับ ลื่นนะครับ ลูดออกได้นะครับ ลื่นนี่ครับ อันนี้คือบูทมานะครับ บูทน้ำมันนะครับ บูท แล้วก็ล้างนะครับ เนี่ย ล้างดูนะครับ ดูแกนตรงนี้นะครับ ดูว่ามันสึก สึกเยอะไหมนะครับ ถ้าสึกไม่เยอะนะ ขนาดนี้ก็พอได้นะครับ เราจะได้เปลี่ยนบูทนะครับ นี่ผมก็จะขัดนะครับ กระดาษทรายละเอียดนะครับ ละเอียดมากๆเลยนะครับ ขัด เบอร์แปดร้อย หกร้อยก็ได้นะครับ ไม่ต้องรูดเยอะนะครับ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันหลวม ขัดนี่นะครับ เนี่ยครับ ที่ว่าเราไม่ละ ไม่ ถ้าไม่ล้างนะครับ เขม่าดำๆนี่นะครับ มันจะ เวลามันแห้งแล้วมันจะติดนะครับ เนี่ยผมใช้น้ำมันล้างเลยนะครับ ล้างสองข้างเลยนะครับ ล้างเสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนบูทนะครับ บูทใหม่มาใส่นะครับ ครับผมนี่นะครับ บูทใหม่นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็คืออุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ซ่อมพัดลมผมนะครับ ผมก็จะมีแหวนนะครับ แหวนรองนะครับ มีสักหลาดนะครับ นี่นะ แล้วก็จะแหวนบางนะครับ แกนนะครับ เตรียมไว้นะครับ แล้วก็แหวนล็อกนะครับ แหวนล็อกบูทนะครับ ชุดซ่อมนะครับ นี่นะครับบูท ตัวนี้ก็จะเป็นบูทมีบ่านะครับ เป็นบูทยาวนะครับ แต่ตัวนี้ใช้บูทแบบนี้นะครับ บูทใหม่มันก็จะฟิตนะครับเนี่ยเข้าไปปุ๊บเห็นนะจะฟิตฟิตเนี่ย ตรงนี้มันก็จะ สึกนิดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวทาน้ำมันมันก็จะหายนะครับ ตรงนี้นะครับ บูทเราเข้าตรงไหนนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เข้านี่นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่แหวนล็อกลงไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ย้ำ ย้ำตรงนี้นะครับ ล็อกไว้นะครับผมแค่นั้นเองครับ นี่นะครับ วิธีการก็คือเอาบูทเข้าไปนะครับ นี่นะครับเอาบูทแล้วก็แหวนล็อก ไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ย้ำนะครับ ย้ำ เรากดแหวนล็อกลงนะครับ กดแหวนล็อกลงนะครับ เราก็ ไขควงย้ำ ย้ำล็อกไว้นะครับ หลายๆมุมนะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็จะอยู่นะครับ ก็จะแน่นแล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมแน่นแล้ว พอแน่นเสร็จเราก็หยอดน้ำมันลงไปนะครับ ไม่ต้องหยอดเยอะนะครับ นิดหน่อย แล้วประกอบครับผม วิธีประกอบแล้วก็ฟอยล์วางลงไปนะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะหยอดน้ำมันนะครับ นะครับ หยอดน้ำมัน นิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็สวมลงไปเลยครับ มันจะลงไปเยอะนะครับ เราก็ลองแหวนขึ้นมานะครับ ถ้ามันลงไปเยอะลองแหวนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ส่วนบูชด้านหลังเราก็หยอดน้ำมันลงไปนะครับ นะครับ หยอดน้ำมันแล้วก็ประกอบเลยนะครับ นะครับ ลงไปเลยนะครับ ประกอบอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ขันน็อตครับ ขันน็อตสี่ตัว ขันให้แน่นเลยนะครับ พอขันแน่นเสร็จเราก็อาจจะเอาค้อนเคาะๆนิดนิดหน่อยนะครับ ให้มันคล่องนะครับ นี่นะครับเคาะตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเคาะแรงนะครับ เห็นไหมครับมันจะคล่องแล้วครับ เห็นไหมคล่องกว่าเดิมแล้วนะครับ ครับนี่นะครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับผม เนี่ยก็จะได้รุนๆได้นิดหน่อยนะครับเนี่ยครับหมุนคล่องแล้วเห็นไหมครับมันต้องหมุนคล่องอย่างนี้นะครับหมุนปุ๊บมันจะต้องมันจะต้องไม่หยุดจึกเลยนะครับมันจะต้อง หมุนคล่องนี่นะครับผมประกอบเสร็จแล้วนะครับเราก็มาลองกันนะครับลองเทสกันนะครับ เนี่ยหมุนแล้วครับ ตัวนี้มันจะเป็นมอเตอร์สายอยู่ข้างในนะครับไม่ใช่ตัวปลดนะครับ นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สอง เบอร์สาม นี่นะครับวิธีซ่อมง่ายๆนะครับผม ฝึกซ่อมเองได้นะครับ นะครับมีพัดลมแล้วก็มารื้อซ่อมนะครับ อย่างน้อยๆก็ถ้าของชาวบ้านเสียเราก็อย่ามองข้ามนะครับงานเล็กๆน้อยๆได้ข้าวข้าวนะครับ บูธเราก็ซื้อมาห้าบาทสิบบาทก็ไม่ได้แพงหรอกครับเราก็คิดลูกค้า ค่าล้างค่าอะไรด้วยค่าแรงด้วยก็ร้อยหนึ่งหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ ถ้าฝึกทำเองได้ก็ก็ไม่ต้องไปให้ช่างทำนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ